สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาแกงขี้เหล็ก สูตรบ้านๆ พริกแกงใต้รสจัดจ้านง่ายๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เครื่องปรุงและวิธีการทำกันค่ะ ไปรับชมกันเลยนะคะ ส่วนประกอบของเราก็จะมีกะทิค่ะ ใช้กะทิสดหรือกะทิกล่องก็ได้นะคะ น้ำกระเทียมดองค่ะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็ยอดขี้เหล็กอ่อนต้มนะคะ หน้าฝนยอดขี้เหล็กเยอะค่ะ แล้วก็หมูสามชั้นค่ะ หมูสามชั้นจะใช้เป็นเนื้อหมูหรือหมูสามชั้นก็ได้ค่ะ อันนี้กากหมูที่เจียวน้ำมันเสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยนี่ค่ะ เด็ดพริกแกงใต้หาซื้อได้ตามท้องตลาดเลยค่ะ พริกแกงเผ็ดใต้ แล้วก็ซุปก้อนกะชายค่ะ เกลือค่ะ แล้วก็ผงมหัศจรรย์ค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ผงมหัศจรรย์ แล้วก็พริกขี้หนูค่ะ อันนี้เอาไว้เป็นลูกโดดนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ใส่หัวกะทิลงไปค่ะ ใส่กะทิลงไปแล้วรอให้กะทิเดือดแล้วค่อยใส่เครื่องแกงค่ะ เดี๋ยวรอกะทิเดือดสักครู่นะคะ กะทิเดือดแล้วเราก็จะใส่เครื่องแกงของเราไปเลยนะคะ เครื่องแกงของเราก็จะมีพริกแกงใต้รสเด็ดค่ะ รสจัดจ้าน แล้วก็ซุปก้อน แล้วก็กะชายค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปพร้อมกันตอนนี้เลยค่ะ ใส่เกลือลงไป1ช้อนชาค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะ ผงมหัศจรรย์ใส่อะไรก็อร่อย ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ใส่น้ำกระเทียมดอง2ช้อน สูตรนี้จะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าจะไม่ค่อยกินหวาน แต่ถ้าใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ อันนี้ใส่น้ำกระเทียมดองให้กลมกล่อม ใส่น้ำปลาไปครึ่งช้อนโต๊ะก็พอค่ะ ทำไมถึงใช้พริกแกงใต้ เพราะว่าพริกแกงใต้จะรสจัดถึงเครื่องแกงมากค่ะ เพราะว่าที่บ้านจะชอบกินรสจัดจ้านค่ะ ก็เลยใช้พริกแกงใต้ ใครมีสูตรพริกแกงอะไรก็ใส่ได้ค่ะ แต่สูตรนี้จะใช้พริกแกงใต้ค่ะ ก็จะตามด้วยหมูสามชั้นเลยนะคะ ใส่เนื้ออย่างอื่นก็ได้ค่ะ แล้วแต่ใครถนัดแบบไหนนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องใส่แต่หมูสามชั้นนะคะ พริกแกงใต้หาซื้อง่ายค่ะ ไม่ยาก ตามท้องตลาดทั่วไปในห้างก็มีค่ะ หลังจากนั้นก็จะใส่พริกขี้หนูลงไปค่ะ เผื่อใครชอบกินเผ็ดมากๆ ตักพริกขี้หนูเพิ่มอีก เป็นคนชอบกินรสจัดค่ะที่บ้าน ตามด้วยขี้เหล็กต้มเลยค่ะ ขี้เหล็กต้ม อันนี้ มันเป็นแต่ยอดอ่อนๆนะคะ เน้นยอดอ่อนๆค่ะ มันถึงจะอร่อยต้มสัก 2-3 น้ำก็ดีค่ะ ถ้าใครไม่ชอบขม เมื่อเราคนเข้ากันได้ที่แล้ว เราก็จะตามด้วยหางกะทิค่ะ ใส่ลงไปประมาณ 300 ml นะคะ หรือว่าใครชอบแบบไหนหรือไม่ชอบกะทิก็ใส่เป็นน้ำเปล่าก็ได้ค่ะ แต่อันนี้จะใช้แบบเข้มข้นของน้ำกะทิค่ะ เป็นสูตรแกงกะทิพริกแกงใต้ค่ะ รสชาติจัดจ้าน เด็ดที่พริกแกงใต้ค่ะ เดี๋ยวจะเติมน้ำเปล่าลงไปประมาณ 300 ml ค่ะ ใส่ในถ้วยที่ว่าเราเทกะทิแล้วเมื่อกี้อะค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำเปล่านี่เติมไปได้ตามปริมาณที่เราต้องการเลยนะคะ ใครชอบข้นใครชอบเหลวก็เติมลงไปตามที่ชอบเลยค่ะ ตามด้วยกากหมูที่เราเจียวเอาน้ำมันแล้วอะค่ะ อันนี้จะรสชาติอร่อยอีกอย่างหนึ่งค่ะ เป็นกากหมูบ้านๆเราค่ะ เจียวเอาน้ำมันแล้วเราก็จะเอามาใส่แกงขี้เหล็ก อันนี้เป็นสูตรของต้นตำรับของแม่เลยค่ะ สูตรดั้งเดิม แกงขี้เหล็กสูตรนี้ทำง่ายๆไม่ยากค่ะ พริกแกงใต้ก็หาซื้อตามท้องตลาดได้ค่ะ ไม่ยาก เสร็จแล้วจ้า แกงขี้เหล็กสูตรเด็ดพริกแกงใต้ใส่หมูสามชั้นกับกากหมู ชิมรสชาติอร่อยแล้วก็ไม่ต้องเติมอะไรแล้วนะคะ คลิปนี้ส้มตำบ้านนาก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าส้มตำบ้านนาจะพาไปทำอะไร พาไปดูอะไร อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของส้มตำบ้านนาด้วยนะคะ คลิปนี้ส้มตำบ้านนาก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ